ตอนนั้นแบบ ลงมาเล่นตรงนี้ครับลูกบันไดไม่ใช่ของเล่นครับลูกลงมาทั้งคู่เลยครับลงมาทั้งคู่เลยครับอย่างนี้ก็ได้ นะตอนนั้นถ้าทันตั้งแต่แรกเราจะไม่ได้พูดว่า เดี๋ยวน้องล้มหรือน้องล้มถ้าทันตั้งแต่แรกอยากเล่นเลยบันไดไม่ใช่ของเล่นเบรกแม่งตั้งแต่แรกเลยตอนที่น้องไอ้ตัวเล็กแม่งกำลังวิ่งไปอ่ะอยากเล่นเลยบันไดไม่ใช่ของเล่นดึงมือมาดึงแขนมาโนโนบันไดไม่ใช่ของเล่นค่ะคนพี่ด้วยค่ะแทนคุณค่ะลงมาค่ะลูกบันไดไม่ใช่ของเล่นค่ะนี่มือนี้จับน้องคนเล็กอีกคนหนึ่งลากลงมาบันไดไม่ใช่ของเล่นค่ะเสียใจด้วยนะเล่นที่พื้นได้ค่ะกระโดดที่พื้นได้ค่ะแต่กระโดดจากบันไดไม่ได้ค่ะเสียใจด้วยค่ะถ้าอยากกระโดดกระโดดที่พื้นตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ได้ โดดได้เลยหนูโดดได้เลยลูก ขึ้นไปเล่นที่บันไดไม่ได้ครับเสียใจด้วยถ้าแมงขึ้นอีกทำไงอ่ะลงมาครับลูก เชิญครับลูกขอมือ